บายดีบ่เหอมื้อนี้ก็สิมาลงแรงอยู่เกม rov บ่มีไผขอมาหรอกเนาะยินดีนำเสนอ เพราะว่าน้องๆอันขอตั้งแต่ให้ดินเกม Free Fire มาเบิ่งเกม rov แน่เป็นหยังฮะ มันลดตึงเป็นตึงได้เว้ยเนาะเออมื้อนี้เอื้อยก็เอากาดีมาลงแรง กาลี่มื้อนี้ก็เจอกัน เจอกันกับบักมากกางกาเนาะอ้าวบักมากกางกากับกาดีมื้อนี้เนาะผู้ใดมันสิคักก่อนกันก็ว่าเบิ่งเนาะเออ แต่ก่อนหันแงตะมองนี่ก็มักดินเทวอนัสเซอร์แล้วก็ว่ามักแท้มักว่าเทวอนัสเซอร์นี่ แต่ว่าตอนนี้หัน มาลินกาดีดินผดินแท้ดินว่าเนาะก็จนว่าติดอันดับจักติดอีสังแต่ก็บ่จักน้ำเขาหรอกเนาะอืมเฮาก็มีตั้งแต่หน้าที่ดิน อันดินปอกดินป้านี่ดินบ่เป็นเด้วซัพพอร์ตซัพพอร์ตนี่เนาะเออกะดินเป็นตั้งแต่เมดอันดินเป็นตั้งแต่เมดกับอัน กับหยังวะกับแค่ดีเนาะโอ้ย สิมาอันร้อยบาฟอกบาฝะเขาโอ้ยฟันไปบักฮาจืดมึงอืมนี่เห็นบ่นี่แงตะมองมึง <laughs> เออถือกูนับแล้ว แงตะมองเป็นคนแรกเลยเนาะเฮามันคนมานนี่จังได้หลายเนาะ อันนี้นี่เท่าแพนด้าบ่นี่ซื้อเพิ่นนี่เออแม่นแต่แพนด้านี่ถือไม้ทูแขวอยู่นี่ ไม้ทูแขวฟาดหัวคลิปนั่นหัวคลิปแตกโบแตกโบบ่พุ่นเลือดดังเลือดไหลออกบ่พุ่น ฟาดบายหัวคลิปแตกก็สิกลับคืนก็ได้เนาะอืมกลับคืนก่อน มาประจำทีบอลเฮาก่อนเนาะเบิ่งสิดัดทางมามากกังกะคิดแนวได้จะคิดว่าจะสิตีป้อมขอแตกบ่เฮอนี่เห็นบ่วางสกิลใส่แง็ดตะหมองค่ะโอ้ยจะมันกระสุมนังหนาคักเนาะถ้ามากกังกะนี่ก็ตายได้เด้เนาะเออก็ตายไปแล้วหอบนึงแม่นบ่ว่าบ่เป็นสองเทื่อละบ่ เออก็บ่จักเนาะสิเทื่อใดก็อย่า ดินกาดีนี่ก็ถือว่าสุดยอดโดดเร็วเนาะเออเป็นหยังว่ามันจังเก่งเพราะว่าเบิ่งที่หันมันเป็นเท่าไรมือ มีหกมือพุ่นหวยมันก็สุดยอดโดดเร็วเนาะเออ สกิลก็ว่าตีได้ไปไกลๆเนาะหวยมันก็คักอีดีโดดเดียวอืมมาหยาดบาฝ่ามันก่อนบาทหนึ่ง ไปเปิดสกิลไปบงพุ่น ยืนอยู่อันห้างบ้านเปิดสกิลไปหอดหัวบ้านเนาะไม่สนะสิว่าจังได้ถ้ามากกังกะโอ้ยขาเฮาก็บ่ตายซับ สมาหนางูจะได้บ่ควายมึงเอ้ยอืม อันนี้นี่เขาเอิ้นอีสังว่าโตซัพพอร์ตอีหยังวะนี่บ่จักชื่อเนาะเพราะว่าอ่านภาษาอังกฤษบ่เป็นเว้ย อ่านบ่เป็นนะมันก็บ่ฮู้ติเนาะอืม เฮียนก็เฮียนซื่อๆดอกเนาะอืม เฮียนอันแปดเก้าปีเฮียนไปซื่อๆแปดเก้าปีบ่วะนี่แงตะมองมึงแงตะมองค่ะนี่เห็นว่าคือว่าขาง่ายขาง่าย ปานดินกับบอสโดดเว้ยอืมแต่ว่าบ่ได้ดินกับบอสเด้อนี่เออ แหล่งบักสูงๆเออบ่ได้แม่นของขี้ๆได้เนาะเออเห็นว่าการดินโหดน้อยหนึงก็สิว่ากันนาน ดินกับบอสบ่แม่นเด้วเนาะ เนี่ยยิงยิงคลิปไปเลย ตีเอาลากสะเดเยอะ นี่มาร้อยลากสะเดเยอะ ลากสะเดเยอะ แง็ดตะมอง โอ้ สุดยอดขาลากสะเดเยอะคนเดียวเนาะ อันนี้ก็มาตีซอยหมูก่อนนี่ วางสกิลไปมึง แง็ดตะมองได้มึง เรียบร้อย โอ้ ปอกกล้วยกินยังไงก่อนเนาะ ก็ว่าคักอะลีอะเลาะจังได้ บักแพนด้า เออ เอาไม้ทูเขียวฟาดหัวอันเอียงแมงตักเตา แง็ดตะมองเนาะ ได้เงินมาอีกน้อยหนึ่งเติมกัน โฮมเงินโฮมเงินเนาะ โฮมเงินอันไปตีกับเขาคันเฮามีเงินได้ฮะก็ตีเข้าสนะได้เว้ย มามามาบัดนี้หอดคิวหมอมากังกะแง็ดตะมองค่ะ โอ้ย มากังกะเอ้ย กูคือมาลิตูนมึงเถอะเด้เนาะ คือก็มาลิตูนแท้เนาะ อืม ยามได้กะตุย ยามได้กะตุย มันสิสนะหมู่จักเถื่อนี่ อ่า วางสกิลไปก่อนเนาะ การดินการีนี่ มันก็สุดยอดตัวได้การีนี่คักคักเนาะ มันตีทางไกลไหลนี่ถาเบิ่งเบิ่งนี่ เอ้า ปีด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 สกิลซะเลย แงตะมองบ่ แงตะมองบ่ เอ้า ถอยก่อนเด้อกู เออ กูเกลียนตายกันเนาะ เห็นว่ากะลาย ไปเหยียบไปตายก่อน เฮาบ่ได้มีสกิลอีหยังหลายเลย สกิลนี้ก็บ่มีกาดีเนาะ เขารู้มันมีหลายสกิลปลาเขาละตีไว้ เอ้า ซอยทันบ่กู เรียบร้อย งั้นตะมองค่ะ โอ้ ง่ายง่ายเนาะ รวยรวยเป็นรวยข่อย ถาเบิ่งเด้อ ข่อยสิเอา เอ็ม วี พี ให้พวกเจ้าเบิ่ง เอ็ม วี พี นี่ ตีป้อมบัดนี้ นี่ มาเดี๋ยวบัดนี้ เอา เอา เจอสกิลกูบัดนี้ เอา ยิงตัวบาทหอนหานบาท บ่ยอมลบ โอ้ย บักปอบ มึง มึงคิดว่ามึงสิชนะกูบ่ หัน เอา มึงสิเอาอีสังมา หัน เอา มึง เอา กูบ่ได้ขามัน กูบ่แต่กูสิได้ขาผาก มึงเอ้ย จะแม่นสะ ขี้โม้ไว้บักหลาย สุดท้ายบ่ได้ขาเขาซับ ก็บ่เป็นหยังเนาะ บ่เมื่อเฮือนดอก บ่เมื่อบ้าน บ่เมื่อซองหามันดอก ตีต่อเลยเดือดก็ยังได้อยู่เนาะ บ่ได้ย้าน ดินกาดีนี่เขาว่ามันคักบอลหนึ่ง มันบ่ได้เมื่อบ้านได้เว้ย คือว่าบ่เมื่อบ้านก็ได้นะ เดือดมันสามารถค่อยๆเพิ่มขึ้นเองได้เด้อ คักคักคักนี่ เจิ้วเจิ้วปล่อยสกิลไปเลย จักอีอันนี้มันซื้ออีหยังดอก บ่จักซื้อ อืม เห็นว่าเกมมากะกะดินได้กะดินอยู่ไร แต่ว่าบ่จักซื้อ อ่านภาษาอังกฤษบ่เป็น หูจักเป็นบางโตเนาะซื้อมันนี่ มีอีสังเออ มีเทวอนัสซือ เทวอนัสซือก็บักอีหยัง บ่จักซื้อเนาะ อัน อันอีสังบักอีสังนี่คือเอิ้นบักอีหยังนี่ บักทูเด่นบ่ บ่จักซื้อเนาะ เอาเฮ็ดจั่งใดหมอทูเล่น ปล่อยกิ่วใส่หมอ ตีป้อมตีป้อมนี่ โอ้สมาง่ายแท้เดะสมาง่ายแท้เดะ เจ๋งแจ๋วเลยเว้ยแนวนี้เนาะ อืม ข้อยว่าเกม rov นี่มันตึงนะ มันบ่ได้มีการโกงกัน ถึงสิซื้อสกินแต่งโตงามขึ้นบ่อีสังบ่มีสโอ้ยตายกูบัดนี้บ่ยังเหลือ โอ้ยเรียบร้อย มันสัตว์ดาวกูจ่อยดูบักขี้แม่มึงเอ้ย อืม เบิ่งพุ่นมาเป็นขยง เฮาขาได้หาโตแล้วเนาะจังหวะนี้ ขาได้หลายก่อนหมู่เฮาเฮาก็ถือว่าเฮาก็เจ๋งเจียวก็เจ๋งหยังอยู่ได้เนาะอืมถ้าตอนเฮาเกิดเนาะบัดนี้สิบ่ตัดคลิปหรือขี้คร้านตัดไผอยากเบิ่งก็เบิ่งยาวๆเนาะไผบ่อยากเบิ่งก็ออกไปถ้าเกิดก่อนสองหนึ่งเกิดบัดนี้ได้เวลาไปแล้วช่วงนี้หันเขาบ่ได้ดินเที่ยวอนาเซอร์เด้ยกดมายามใดก็กาดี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 อย่างเดียว ดินแดเมดอย่างเดียวเนาะอันนี้จะเป็นตูอีสังมันนี่โอ้กูสั่งแต่เทได้กูนี่นี่เกียมเฟือนตายนี่บักอีหยังมันซื้ออีหยังนี่บักอันนี้นี่มันซื้ออีหยังนี่แงตะมองได้นี่จังได๋ก็แงตะมองได้หมอนี่กูเบิ่งเพิ่นนี่กูเบิ่งเพิ่นนี่แน่เรียบร้อยมึงเห็นว้ามึงเรียบร้อยมึงเห็นว้ามึงเบิ่งเด้อว่าสิชนะบ่มันเคยมีไรแบบว่าเฮาตีป้อมเขาแตกเบิดแล้วอะนะแต่ว่าอยู่ซื่อๆแล้วเฮาก็มาเสียหั้นนะมันเคยมีเครียดเครียดเนาะตอนนั้น
ไปสร้างเพีย
พากเสียงเกม
เกมเกมเกมที่สร้างแล้วแม่
เกมมัน
เกมที่ไม่เอาฮะ
เกม rov เกมหำเนาจังที่สิมากวนเขาก็พากอยู่อ้าวตีต่อเลยเนาะตีต่อเลยงานนี้เบียนเบียนก่อนเบียนน้อยหนึ่งนี่มาตีบาฟ้ามันก่อนโอ้ยบาฟ้ากับบ่มีสับตีป้อมทางนี้มันนำปาดผากบักดุนได้เจ็ดนาทีหามึงไอ้สามผากเลยเอาพอดีคอกูเหียบก่อน
โอ้ Exynos เอ่อสองสองพันสี่มันก็ซ้ำกับ Snapdragon แปดเจ็ดสามน้องชาย
ยิงไปเลยยิงไปเลย แน่หูมาแล้วเป็นเท่าไรตัวได้นี่เขาบริยานได้นี่เขาดุยเด้อได้นี่เขาบริยานได้นี่หลายตัวก็ยาแล้วเนาะสกิลให้ยิงไกลเกียมเอาป้อมมันบัดนี้เคลียร์คลิปก่อนโอ้ยอยากนอนแล้วเออเลยเลยตึงอยู่แล้วแต่ว่ากลับมาพักน้ำหลังคืนมันบ่ตึงเนาะตอนดินนี่ก็ตึงตึงตาเขาว่ามึนทะลุอยู่เนาะมันมันมันรับตาบ่ไหลแม้แต่นาทีเดียวเกม Free Fire นี่แบบว่าเฮาไปดีอยู่หุบปอกอยู่หุบป่าหลายๆเออเฮาไปดีอยู่ไสก็ได้แบบว่าเฮาอยากพักอะนะหรือว่าเฮาไปอยากไปหันไปนี่แต่ว่าเกม rov นี่โอ้ยปาบ่ไหลแต่ก็คือมันตึงตาเฮานี่เฮาต้องจ้องใส่จอตลอดเวลาเออคืออยู่ละเฮาส่วนได้แล้วเขามักดินเกมโมบายเด้ข้อยก็บ่จักสิดินเนาะข้อยดินบ่เป็นมันก็คือกันกับอัน rov นี่แหละก็เบิ่งทรงมันก็สิตึงอยู่แต่ข้อยบ่จักตัวละครมันเนาะข้อยก็เลยบ่จักสิดินก็เลยบ่ได้ดินก็ได้มาดินเกม rov สุดตึงแล้วนี่เห็นบ่ญาติว่าฟ้าบ่ได้ซ้ำก็ว่าสุดตึงนี่แหละอยู่เกม rov แต่ข้อยมักสุดใจโลดนี่เอ้าตายบ่หมอนี่เรียบร้อยบักใบมึงเออกูจักซื้อมึงนะมึงซื้อบักใบกูจื้อซื้อมึงแล้วมึงเกียมเกียมตีป้อมจะได้มากะกะหำน้อยจะได้หำน้อยหอยค่าคลิปซื้อๆเด้อบ่ซั่นมองอย่าตะมองเด้อ ทางพวกเพิ่นน่ะผิดกันสนะแต่ทางพวกเพิ่นหั่นในดินขี้กากเนาะเห็นบ่นี่ ฝากรายงานปลากับเมดแน่เด้อว่าซั่นโอ้ย สิเป็นรายงานอีหยังก็อยากรายงานก็รายงานเองนะเนาะพวกเจ้าแล้วพากันดินกากเองนะมาฝากให้หมู่รายงานเอ้ยเหลวมาไผสิไปรายงานให้เพิ่น อย่าไปฟ้องก็ไปฟ้องเด้อว่าซั่นเออแจกว่าซั่นห่วยเนาะมันดินบ่เกมมันก็แจกแล้วเนาะเฮ็ดจังได๋หลายกระทางข่อยมันตึงเฮ็ดจังได๋ได้แต่ก็ต้องทำใจเอาแน่แล้วเออ ในทางตู้เราบ่ตึงเนาะเอาไว้ทางหมู่ละตึงเอาตึงเอาเอ้าเฮ็ดหมอหายาเตออกมาแล้วบัดนี้ หายาเตก็บ่ได้ย้านเด้เพราะว่ามันรวยเกินไปล่ะรวยเป็นรวยเบิ่งตินี่นี่ว่างซื่อๆนี่อยู่ในวงกูน้อยเดียวมึงก็สิเกียมแงตะมองน่ะนี่เอ้า สกิลไปอีกเอ้าแงตะมองค่ะแงตะมองค่ะแงตะมองค่ะโอ้โอ้โอ้รบทันรบทันค่ะว่าจังได้มากกังกะ หวังว่าสิได้ฆ่าข่อยบ่ ฝันไปเด้อหำเด้อบังหำเอ่ยบังหำ ฝันไปเด้อว่าสิได้ฆ่าเอื้อย ไปต่อป้อมยังเหลือข้างเดียวโอ้ตายกูตายปะนี่เอ้า สกิลไปค่ะ สกิลไปค่ะจิ้ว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 แงตะมองค่ะไอ้ใบ ไอ้ใบถือกิวอีกแล้ว แน่ โตคลิปถ่ายเกมมาแล้วเป็นแนวนี้เนาะเออข้อยกำลังเห็นได้นี่ ข้อยก็บ่ได้สู้ดินได้เห็นว่าข้อยดินเกมก็บ่ได้สู้ดินก็เอาเวลาไปขายเครื่องขายของอีก บ่จักสิเฮ็ดหยังก็สิเฮ็ดหยังเนาะเกมก็อยากดินเครื่องก็อยากขายเงินก็อยากไล่เรือนก็อยากเฮ็ดตายแล้ว มีแต่แนวอยากได้กับอยากไล่เนาะนี่เจอสกิลกูตายมึงอีห่าฟาดมึง บ่ตายซ้ำโอ้ยสิแตกก็แตกพันปอบนี่สมาดนแต่กูผากจนเมื่อยบ่ทันได้จบซ้ำอีแม่มึง บ่จบจักเทื่อ มึงบ่สนะแล้วมึงไปกูตีปอบมึงมันแตกแล้วก็เละโอ้ยสู้ก็สู้เอาอยู่หั่นแหละเอ้าบัดนี้ เออว่าบ่หลายเพราะว่าของแนวนี่มันพลิกเกมหลายเนาะ เกม rov นี่มันพลิกเกมหลายนี่เห็นบ่นี่อืมแงตะมองค่ะ กิวเรียบร้อยเอาตายตายเซตบัดนี้ตายเซตกูลบก่อนเด้อ ลบก่อนเด้อ ลบก่อนเด้อกูเออเออวางสกิลไปนำเอามันก็ไล่นำมันก็ไล่นำบัดนี้เอาแดนมาหาตายบ่ใบจังได้ใบหมอแน่หมอแงตะมองหมอใบโอ้ยบักหามเอ้ยเป็นบ่แม่นเป็นฟ้ามบ่เออตายกูหลายเทื่อแล้วเด้หมอใบนี่ แล้วมาขี้กากตายแม่มึงแท้ เออขี้กากเกินเนาะอืม หมอใบก็หลาย แล่นมายามใดก็มีแต่ตายก็มีแต่ตาย เมดไม่มีแรงว่าซั่น เออสปาว่าแม่นบ่ ห่วยบ่มีแฮงแล้วมันขี้กากเนาะเออ เมดทางก่อยห่วยมันก็สุดตึงดูแล้วกาดีซะอย่างเนาะ พระแม่กาดีโหดสุด มีหกแขนพุ่น เมดเพิ่นละมีสองขาสองแขน บอกเขาละว่ามีสองขาหกแขนหวยเฮ็ดเบิ่งตีกับกาดีมึงอืม ไปเลยไปเลย ไปเอาปอบมัน ปอบมันยังเหลือขางเดียว ไปตีปอบมันก่อน ไปตีปอบมันขางอันมังกรนี่แงตะมองอีได้หมอใบนี่ถามมึงเด้อนี่แงตะมองอีเดียวหมอใบนี่หมอใบแล้วก็หมอหายาเตะอ้าวบัดนี้ถ้าหายาเตะก็ไปแหละ จักเขาอีสังเราบ่จักซื้อเพิ่น ขี้ขลาดอ่านซื้อขี้ขลาดจือมัน อันเปลืองความจำเนาะเอออันใดที่ว่าบ่สำคัญก็บ่จือเดียว อันใดจือก็จังสิเว้าซื้อมันเด้อบ่จือแต่ก็แล้ว อันโตคลิปนี่ก็จะมีอีหยังคือว่ายิงปืนคักกะแต่ถึงๆอืม นี่ก็กระเกียมสิมาเอาปอมมันค้างนี่แหล้วเนาะฝ่าวให้คลิปใหญ่แดนออกมา ฝ่าวคลิปใหญ่แดนออกมานี่ ปกระเกียมสิแดนมาทางนี้แล้วบัดนี้พวกเพิ่น นี่นี่ตีปอบมันจิ้วจิ้วจิ้วพากันมาเดี๋ยวพากันมาเดี๋ยว วางวงใส่ ในมึงตายมึง ตายมึงแงตะหมองค่ะโอ้ยสมัสาใจกูเถอะเด้ ตายแล้วตายแล้วนี่เรียบร้อยมึงเอาจะได้หมอนี่ก็เกือบตายแน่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 บูไปเลยเอ้าเฮ็ดเฮ็ดกูตายตายกูตายบัดนี้เฮ็ด เออ เออคือสิเครียดให้กูขนาดเนาะ เครียดก็เครียดแต่กูบ่ได้ถอยดอกเด้องานนี้เออบ่ได้มันสิย้านคนเด้อ บ่ได้ย้านไผดอกเด้อนี่เห็นบ่นี่ปล่อยสกิลใส่เจ้าอีกนี่เฒ่าอันนี้จะเพิ่นซื้อจังไดนี่เฒ่าอันนี้ บ่จักซื้อเพิ่น มีเฒ่าแบกแมนอีบ่นี่มีเฒ่าแบกแมนอีบ่นี่แค่ดีไหมมีแรงอีว่าสัตว์โอ้ยมึงจมอยู่ซังอยู่หั่นกะกะลักกะโร เออจมบ่ได้ชนะเด้อนี่เออแค่ได้อีไหมมีแรงว่าสัตว์มันบ่ได้มีแฮง มันบ่มีเงินมันบ่รวยมันกาก อืม โอ้ยมันก็โหดเกินดอกข่อยนี่เอ้าเฮ็ดจังไดบัดนี้แงตะมองในหมอนี่ถามเลยแงตะมองในทบายทบายอีแล้วทบายตายอีแล้ว <laughs> โอ้ยทบาย <laughs> กูจิเลือใจกูขนาดกูก็เกือบตายมันคือกัน เอ้ยบักหาใบเอ้ยกูก็มาดิโตนมึงแต่เด้ใบเอ้ยใบอืม กูอยากให้มึงมาเห็นคลิปนี่เด้กูก็มาดิโตนมาดิโตนสาดมึงแท้ตายก็ตายเมียดเนาะอืม โตเป็นปลาตายเมียดตายเอาตายเอาเขารู้ว่าปลาแต่ว่าขาเมียด ดินกากโพดเนาะเออ สูกาดีหกมือบ่ได้ดอกเนาะมันเอามือหกมือตบหูทบายทบายก็หูเออเลยเด้ แงตะมองเท่าเท่าเท่าทบาย ไปไปเลยจะได้ต้องตีป๊อปมันให้แตกนะเดี๋ยวนี้ ฝ่าวคลิปไปรูปมัน คือว่าสิบ่จบจักเถื่อโอ้ยปานใดได้สิจบนี่คันบ่จบกูสิบ่พากต่อกูสิตัดคลิปจบเพียงนี่เด้อเด้อบัดนี้เด้อ เออ เว้ายาวเลยโอ้ตายแล้วลมเข้าท้องห่าเอ้ยอยากกินน้ำนะนี่เอ้าปล่อยสกิลใส่หมอบัดนี้หมออีหยังนี่บ่จักบ่จักซื้อเพิ่น มามามาตีซอยกันเบิ่ง ฟ้าวเฮ็ดให้ป้อมมันแตกนี่ ให้แตะกูนี่บ่มาผู้เดียว นี่หมู่ก็หลายเนาะ ทางข่อยนี่บักแบ็กแมนเนาะ ฟาร์มนี่แม่นบ่ เออ แม่นแต่บักแบ็กแมนฟาร์มทางข่อยนี่ เทลอนาเซอร์นี่มันว่าเป็นอันแค่ดีเนาะ อืม แล้วบัดนี้ อีอันนี้นี่เขาบ่จักมัน อีอีซัพพอร์ตนี่เขาบ่จักเนาะ แล้วบัดนี้บัดอันบักอ่า บักยูเดนนั่นเดนมังกรหัน บักอันนั้น บักยาสีฟันโอ้บักบักแพนด้าเนาะตายได้ทบายถามเด้อตายได้ทบายนี่ กูเบิ่งทรงนี่เน่ <laughs> กูว่าแล้ว บักใบบักใบโอ้ยใบเอ้ยใบถือกูขามึงอีแหละใบเอ้ยกูคือมาลิโตนมึงเถอะเด้ยามได้ก็ถึงแต่กูขา จะมาดิโตนสาดเซนทะเด้อืมบ่ได้จบคลิปตีปอบหามึงเอ้ยอืมจบเนี่ย สู้เด้อใบเด้อวิกตอรี่เออชนะเก่งหลายว่าซั่นมาเบิ่งคะแนนกันเด้อ มาเบิ่งคะแนนข่อยเด้อว่ามันสิเป็นจังไดปู้พุ่นความโหดกาดีเอนุงสดิบอยู่บ่ได้อีปอบมึงเอ้ยอืมไปหีเขาเบิ่งซะละบ่ พุ่นน่ะ โหดบ่เหอโหดบ่เหอ ปาติโทความโหดจนได้สองลาว ปาดปาดปาดติโทพุ่นหัวพี่ดอนค้างอยู่ในคอพุ่นก็โหดติปาดติโทคะแนนสูงก่อนหมู่ เอ็ม วี พี พุ่นน่ะฝากกดติดตามช่องได้เด้อกดไลค์กดแชร์กดหัวสิงไข่ให้แน่